เรียนอาจารย์ประจำวิชาการวิจัยทางการบริหารการศึกษา ดิฉันนางสาว chonthicha มาระภูมิ นักศึกษาปริญญาโท สาขาวิชาการบริหารการศึกษารุ่นที่ หกสิบห้า รหัสนักศึกษา เอ็ม หกเจ็ดห้าหนึ่งศูนย์เก้าเจ็ด นำเสนองานวิจัยในหัวข้อเรื่อง คุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้บริหารสถานศึกษา ตามความคิดเห็นของข้าราชการครู สหวิทยาเขตวาริน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญ บทที่หนึ่ง ที่มาและความสำคัญ ผู้วิจัยสนใจศึกษาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้บริหารสถานศึกษา ตามความคิดเห็นของข้าราชการครูในสหวิทยาเขตวาริน สพมอบจ เพื่อทราบถึงความแตกต่าง ความต้องการคุณลักษณะของผู้บริหาร ตามความคิดเห็นของข้าราชการครูในโรงเรียนสหวิทยาเขตวาริน สพมอบจ จำแนกตามเพศ ขนาดสถานศึกษา ระดับการศึกษา และประสบการณ์ในการทำงาน ว่าแตกต่างกันหรือไม่อย่างไรคำถามการวิจัย หนึ่ง คุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้บริหารสถานศึกษา ตามความคิดเห็นของข้าราชการครู สหวิทยาเขตวาริน โดยรวมอยู่ในรายรายด้านอยู่ในระดับใด สอง การเปรียบเทียบคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้บริหารสถานศึกษา ตามความคิดเห็นของข้าราชการครู สหวิทยาเขตวาริน สพมอบจ เมื่อจำแนกตามเพศ ระดับการศึกษา ประสบการณ์ในการปฏิบัติงาน และขนาดของสถานศึกษา แตกต่างกันหรือไม่ อย่างไรวัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อศึกษาคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้บริหารสถานศึกษา ตามความคิดเห็นของข้าราชการครูสหวิทยาเขตวาริน สพมอบจ สอง เพื่อเปรียบเทียบคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้บริหารสถานศึกษา ตามความคิดเห็นของข้าราชการครู สหวิทยาเขตวาริน สพมอบจ จำแนกตามเพศ ระดับการศึกษา ประสบการณ์ในการปฏิบัติงาน และขนาดของสถานศึกษาสมมติฐานในการวิจัย คุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้บริหารสถานศึกษาตามความคิดเห็นของข้าราชการครู สหวิทยาเขตวาริน สพมอบจ แตกต่างกัน เมื่อจำแนกตามเพศ ระดับการศึกษา ประสบการณ์ในการปฏิบัติงาน และขนาดของสถานศึกษา กรอบแนวคิดการวิจัย ดังภาพ ตัวแปรต้น หนึ่ง เพศ สอง ระดับการศึกษา สาม ประสบการณ์ในการปฏิบัติงาน และ สี่ ขนาดของสถานศึกษาตัวแปรตาม คุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้บริหารสถานศึกษาตามความคิดเห็นของข้าราชการครู สหวิทยาเขตวาริน สพมอบจ หก ด้าน ด้านที่หนึ่ง คือ ด้านคุณธรรมจริยธรรม ด้านที่สอง ด้านการจัดการระบบ ด้านที่สาม ด้านวิชาการ ด้านที่สี่ ด้านการบริหารจัดการ ด้านที่ห้า ด้านสังคมและชุมชน และด้านที่หก ด้านการพัฒนาตนเองเชิงบริหาร บทที่ สอง เอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง การศึกษาเกี่ยวกับคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้บริหารสถานศึกษา ตามความคิดเห็นของข้าราชการครู สหวิทยาเขตวาริน สพมอบจ ผู้วิจัยได้ศึกษาค้นคว้าจากเอกสารตำราและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องตามลำดับหัวข้อดังนี้ค่ะ หนึ่ง แนวคิดทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับความคิดเห็น สอง ผู้บริหารสถานศึกษา สาม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้บริหารสถานศึกษา สี่ ขอบข่ายคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้บริหารสถานศึกษา และ ห้า งานวิจัยที่เกี่ยวข้อง บทที่ สาม วิธีดำเนินการวิจัย ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง ประชากรที่ใช้ในการวิจัยครั้งนี้ได้แก่ ข้าราชการครู สหวิทยาเขตวาริน สพมอบจ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน เจ็ด โรงเรียน รวม สามร้อยห้าสิบเอ็ด คน กลุ่มตัวอย่างที่ใช้ในการวิจัยครั้งนี้ค่ะ ได้แก่ ข้าราชการครู สหวิทยาเขตวาริน สพมอบจ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยกำหนดขนาดกลุ่มตัวอย่างตามตารางของ Casey and Morgan ซึ่งกลุ่มตัวอย่างที่ใช้ในการศึกษาทั้งหมดจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบหก คน จากการดำเนินการสุ่มแบบแบ่งชั้น จำแนกตามสถานศึกษา กลุ่มสหวิทยาเขตวาริน สพมอบจ เครื่องมือที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูล เป็นแบบสอบถาม เป็นแบ่งเป็น สอง ตอน ตอนที่ หนึ่ง เป็นแบบสอบถามสถานภาพของผู้ตอบแบบสอบถาม ตอนที่ สอง เป็นแบบสอบถามคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้บริหารสถานศึกษา สถิติที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูล หนึ่ง การหาค่าดัชนีความสอดคล้องระหว่างข้อคำถามกับเนื้อหา สอง ค่าสัมประสิทธิ์แอลฟาตามวิธีการของคอนบาร์ก สาม T-test สี่ One Way ANOVA ด้วยวิธีการทดสอบ F ห้า การทดสอบความแตกต่างรายคู่ของค่าเฉลี่ยโดยวิธีการของเชฟเฟ่ บทที่ สี่ ผลการวิเคราะห์ข้อมูล จากผลการวิเคราะห์คุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้บริหารสถานศึกษาตามความคิดเห็นของข้าราชการครู สหวิทยาเขตวาริน สพมอบจ ในภาพรวมพบว่า หนึ่ง ด้านคุณธรรมจริยธรรมอยู่ในระดับมาก ค่าเฉลี่ย สี่จุดหนึ่งสี่ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ศูนย์จุดห้าสี่ สอง ด้านการจัดระบบอยู่ในระดับมาก ค่าเฉลี่ย สี่จุดศูนย์เก้า ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ศูนย์จุดห้าเจ็ด สาม ด้านวิชาการอยู่ในระดับมาก ค่าเฉลี่ย สี่จุดศูนย์หก ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ศูนย์จุดห้าสี่ สี่ ด้านการบริหารจัดการอยู่ในระดับมาก ค่าเฉลี่ย สี่จุดศูนย์หก ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ศูนย์จุดห้าเจ็ด ห้า ด้านสังคมและชุมชนอยู่ในระดับมาก ค่าเฉลี่ย สี่จุดศูนย์สอง ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ศูนย์จุดห้าเก้า หก ด้านการพัฒนาตนเองเชิงบริหารอยู่ในระดับมาก ค่าเฉลี่ย สี่จุดหนึ่งหนึ่ง ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ศูนย์จ จุดห้าสี่ บทที่ ห้า สรุปผลอภิปรายผลและข้อเสนอแนะ หนึ่ง คุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้บริหารสถานศึกษา ตามความคิดเห็นของข้าราชการครู สหวิทยาเขตวาริน สพมอบจ ในภาพรวมและรายด้าน ทุกด้านอยู่ในระดับมาก โดยเรียงลำดับค่าเฉลี่ยจากด้านมากไปด้านน้อยคือ ด้านคุณธรรมจริยธรรม ด้านการพัฒนาตนเองเชิงบริหาร ด้านการจัดระบบ ด้านวิชาการ ด้านการบริหารจัดการ และด้านสังคมและชุมชน สอง เปรียบเทียบคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้บริหารสถานศึกษา ตามความคิดเห็นของข้าราชการครู สหวิทยาเขตวาริน สพมอบจ จำแนกตามเพศ ระดับการศึกษา และประสบการณ์ในการทำงาน แตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ ศูนย์จุดห้า แต่เมื่อจำแนกตามอายุและระดับการศึกษา พบว่า ไม่พบความแตกต่างกันที่ระดับนัยสำคัญดังกล่าว ข้อเสนอแนะ หนึ่ง ควรมีการศึกษาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้บริหารสถานศึกษาในด้านอื่น เช่น ด้านบุคลิกภาพ ด้านมนุษยสัมพันธ์ ด้านการตัดสินใจ สอง ควรมีการศึกษาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้บริหารสถานศึกษา ตามความคิดเห็นของผู้ปกครองนักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชน หรือผู้มีส่วนได้ส่วนเสียจากการจัดการศึกษา และ สาม ควรมีการศึกษาปัญหาและอุปสรรคที่ทำให้ผู้บริหารสถานศึกษาไม่สามารถพัฒนาปรับปรุงตนเองไปสู่ความเป็นผู้บริหารมืออาชีพได้ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ